สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นะครับผมฉบับเต็มนั่นเองครับ เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมบอกกันเลยว่าใน spoil ที่เล่าถึงเนื้อหาใจความต่างๆของเรื่องเนี้ยอุ้ยเราพอจะรู้เนื้อเรื่องกันมาแล้ว แต่บอกไว้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยพออ่านจริงๆแล้วดูจริงๆแล้วจาก spoil เวอร์ชันเต็มนะครับมันกว่ากันเยอะเลยนั่นเองแล้วผมคาดว่าเวอร์ชันเป็นทางการเนี่ยน่าจะโคตรโคตรมันเลยแหละครับเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับผมกับวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ฉบับเต็มกับตอนที่มีชื่อว่าคำสั่งนั่นเองครับเรื่องราวของเรานะครับผมได้เปิดฉากขึ้นมาที่ลานแสดงดนตรีนั่นเอง โดยตัวของทามะเนี่ยก็กำลังนะครับผมจะได้ป่าวประกาศคำสั่งออกมาแล้ว หลังจากที่ตัวของทามะเนี่ยได้ประกาศไปทั่วโอนิกาชิมะเลยว่านี่ทามะเองค่ะแต่เรียกได้ว่าควีนเนี่ยนะครับผมก็ได้หันไปเจอกับทามะแล้วก็รู้ดีครับว่าต้องทำยังไง ตัวของควีนนั้นรู้ว่าทามะเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเท่านั้นน่ะจะไปมีน้ำยาอะไรนะครับผมควีนก็ตะคอกใส่ไปทีเดียวเนี่ยทามะเองอ่ะก็กลัวจนหมดสติไปแล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยก็ตัดไปที่ชั้นสี่นะครับผมซึ่งตัวของจินเบย์กำลังสู้กับฮูซูอยู่นะครับผมแต่ในระหว่างการต่อสู้นี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจินเบย์นั้นจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าตัวของลูกน้องไคโดเนี่ยก็คอยยิงปืนยิงกระสุนใส่ตัวของจินเบมาเป็นระยะระยะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ฝั่งของแฟรงกี้กับซาสกิที่กำลังสู้กันอยู่อินุอาราชิที่กำลังต่อสู้กับแจ็คอยู่ดูเหมือนว่าสามคู่นี้ที่โชว์กันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจินเบไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้ไม่ว่าจะเป็นอินุอาราชิครับทั้งสามคู่นี้เจอปัญหาเดียวกันหมดเลยนั่นเองพวกเขาเสียเปรียบจากการต่อสู้ก็เพราะว่าลูกน้องไคโดเนี่ยคอยหนุนหลังเหล่าหกล่องนภาหรือภัยพิบัติอยู่นั่นเองนะครับจากนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดกลับมายังห้องแสดงดนตรีซึ่งดูเหมือนว่าทามะเนี่ยจะตั้งสติกลับมาได้แล้วนะครับโดยตัวของอุซบและนามิเนี่ยก็คอยให้กำลังใจอยู่และสุดท้ายนั้นทามะก็ได้รวบรวมความกล้าขึ้นมาอีกฮึดหนึ่งครับพร้อมกับตะโกนป่าวประกาศคำสั่งของเธอออกไปกิฟเตอร์ทุกคนที่กินคิบินางโงะเข้าไปข้าขอสั่งให้ทุกคนช่วยลูกพี่ลูฟี่และช่วยโมโมโนสุเกะคุงเรามาปราบไคโดกันเถอะนะคะซึ่งเมื่อสิ้นเสียงของทามะเนี่ยนะครับผมกระแสของสงครามนะครับได้เปลี่ยนไปทันทีเลยนั่นเองเหล่ากิฟเตอร์ที่ได้กินคิบินางโงะเข้าไปนะครับผมได้หันกลับมาโจมตีลูกน้องของไคโดในทันทีครับจากตอนแรกเนี่ยสู้กับซามูไรอยู่แปรพักในทันทีเลยซึ่งเรียกได้ว่าสถานการณ์นี้นะครับก็ไม่ได้เกิดกับแค่ ลานแสดงดนตรีถูกไหมการประกาศครั้งนี้เนี่ยนะครับผมมันกระจายไปทั่วโอนิกาชิมะเลยนั่นเองครับทำให้เกิดอะไรขึ้นครับการต่อสู้คู่ต่างๆที่เราโชว์มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็กลับกลายมาเป็นปกติในทันทีเลยนะครับผมกลับกลายมาเป็นสูสีสู้กันด้วยฝีมือต่อฝีมือทันทีจากการที่ว่ากลุ่มของโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยลุมคู่ต่อสู้มาเสมอนะไม่ว่าจะเป็นตัวของจินเบย์ไม่ว่าจะเป็นตัวของแฟรงกี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของอินุอาราชิถูกไหมในคราวนี้แหละได้สู้กัน หนึ่งหนึ่ง แล้วนั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่าเมื่อเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเนี่ยจากการคำนวณกำลังรบของ ซี พี ศูนย์ ที่เพิ่งคำนวณไปครับว่าในตอนนี้กำลังรบจะอยู่ที่ สองหมื่น ต่อ เจ็ดพัน ก็ยิ่งงงงวยเข้าไปใหญ่เลยว่ามันกำลังเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่มี gifter หลายคนนั้นเข้าแปรพักกันใหญ่เลยนั่นเองครับซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองควีนเนี่ยก็รู้ได้ว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวการทั้งหมดเนี่ยมันคือตัวของทามะนั่นเองครับตัวของควีนเนี่ยเตรียมที่จะเข้ามาจัดการกับตัวของทามะในทันทีนามิและอูซบเนี่ยก็รีบพยายามจะพาทามะหนีนะครับโดยซันจิเนี่ยก็ได้เข้ามาเตะหัวควีนไปทีนึงนะครับผมด้วยท่า Courier Strike ครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้สู้กันซึ่งควีนเองเนี่ยนะครับผมก็โมโหเป็นอย่างมากน้อยไอ้ลูกชายของจัดแต่เรียกได้ว่าซันจิเองเนี่ยก็สวนกลับไปว่าอย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนี่แกก็เป็นสมาชิกของทีมวิจัยนั่นด้วยหรือไงกันซึ่งควีนก็ได้บอกแกหมายถึงแมสอย่างนั้นเหรอเรื่องนั้นน่ะมันเป็นอดีตไปแล้วแล้วจากนั้นนะครับผมควีนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะต้องเอาจริงแล้วนั่นเองครับตัวของเขาได้แปลงร่างกลายเป็นร่างไฮบริดนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากร่างปกติสักเท่าไหร่แค่เรียกได้ว่าคอยาวนะครับผมแล้วก็โชว์ให้เห็นถึงร่างกายของควีนที่ถูกดัดแปลงกลายเป็นไซบอร์กนั่นเองครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีอาวุธเป็นดาบด้วยเช่นกันก็เรียกได้ว่าการต่อสู้สุดเดือดนี้กำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นเลยซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยเหตุการณ์ของเรานะครับก็ตัดมาที่ฝั่งของชอปเปอร์แล้วก็โซโลครับดูเหมือนว่าชอปเปอร์เนี่ยหลังจากที่ได้ใช้ Rumble Ball สูตรใหม่ไปเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรับผลข้างเคียงนั่นเองซึ่งผลข้างเคียงนี้นั้นทำให้ตัวของชอปเปอร์เนี่ยหดเล็กลงนะครับผมเหลือจิ๋วเดียวเองนั่นเองเรียกได้ว่าตัวของทิสตองเองเนี่ยสามารถถือชอปเปอร์บนฝ่ามือได้เลยนะครับกลายเป็นตัวเล็กๆนะครับผมแต่เรียกได้ว่าแทนที่จะเหมือนเด็กถูกไหมกลับมีเสียงเหมือนคนแก่นั่นเองชอปเปอร์ร่างใหม่ร่างนี้นะครับผมก็เลยมีชื่อว่า Baby จี จี Chopper นะครับผมหรือว่าไอ้เฒ่าทารกชอปเปอร์นั่นเองครับซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยที่ชอปเปอร์เองอ่ะต้องรับผลข้างเคียงตัวของมิยากินะครับผมก็ได้เข้ามาบอกว่ามันมียาฟื้นตัวของเผ่ามิงอยู่ครับซึ่งยายานี้เนี่ยจะเอามาให้กับโซโลกินนะครับผมกินปุ๊บเนี่ยจะหายเจ็บในทันทีเลยแต่ยานั้นจะอยู่ได้ช่วงขนาดหนึ่งเท่านั้นและหลังจากยาหมดฤทธิ์เนี่ยความเจ็บปวดนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าซึ่งโซโลเองเนี่ยนะครับผมก็รู้ได้เลยว่ามันไม่มีตัวเลือกอ่ะในตอนนี้ไม่มีกำลังรบแล้วครับผมมันไม่มีเวลาต้องมาคิดอีกต่อไปแล้วจะเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แหละเอายานั้นมาให้กินก่อนเถอะนาก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวโซโลเนี่ยน่าจะได้กลับมาสู้ในตอนหน้านะครับซึ่งหลังจากนั้นเองเนี่ยในความชุลมุนวุ่นวายกับการต่อสู้คู่ต่างๆเนี่ยเหตุการณ์ของเราก็ได้ตัดมายังคู่เอกของตอนตอนนี้แล้วนะครับผม ลืมๆไปไอ้พวกที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพราะใจความสำคัญของตอนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมเหตุการณ์ของเราได้ตัดขึ้นมาที่ชั้นสี่ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับระหว่างตัวของจินเบและก็ฮูซูโดยฮูซูเนี่ยนะครับผมก็ได้ควักดาบสั้นมีดสั้นออกมานะครับผมพร้อมกับใช้ท่าฮะกันโจมตีใส่ตัวของจินเบซึ่งท่านี้เองเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับชิกันนะครับผมหรือว่าดัชนีพิฆาตนั่นเองครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมจินเบเนี่ยเมื่อถูกโจมตีมาก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้ท่าคาราเต้มนุษย์เงือกไปฮูซูเนี่ยนะครับผมได้ใช้ท่าโซลุหรือว่าเฉือนในการหลบการโจมตีพร้อมกับสวนไปนะครับผมด้วยรันเคียวคุหรือว่าทาวายุนั่นเองครับจินเบเนี่ยก็ป้องกันเอาไว้ได้นะครับผมด้วยฮาคิเกาะของเขาซึ่งเมื่อการต่อสู้ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยจินเบเองก็สังเกตเห็นได้เลยว่าวิชาที่ฮูซูใช้เนี่ยนะครับผมอย่างตัวของฮะกันเองก็เป็นการประยุกต์มาจากชิกันถูกไหมและอันอื่นๆเองเนี่ยมันก็เป็นวิชาหกรูปแบบนะครับผมซึ่งเป็นวิชาที่รัฐบาลโลกเนี่ยใช้สอนคนในสังกัดนั่นเองนะครับเพื่อให้มีวิชาการต่อสู้นั่นเองซึ่งในขณะที่จินเบเนี่ยกำลังจับเรื่องราวพวกนี้ประติดประต่อกันได้อยู่นี่เองฮูซูนั้นก็ได้เปลี่ยนร่างกายเป็นร่างไฮบริดนะครับก็คือร่างมนุษย์ครึ่งเสือเขี้ยวดาบนั่นเองโดยจินเบเนี่ยก็นึกออกแล้วฉันจำได้แล้วในอดีตน่ะมันมีสมาชิกของหน่วย ซี พี ไนน์ คนหนึ่งแหกคุกออกมาได้แต่ฉันสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงถูกสั่งจับกุมล่ะเมื่อฮูซูได้ยินดังนั้นนะครับเขาก็ขำออกมาเลยแกเนี่ยจำได้อย่างนั้นสินะนั่นแหละคือฉันเองฉันน่ะเคยเห็นมาก่อนแล้วถึงแม้แกจะไม่รู้จักฉันก็ตามแต่ฮูซูเองนะครับผมได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งใน ซี พี ไนน์ เลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่อยู่ในระดับเดียวกับล็อบรุจิเลยนะครับผมโดยตัวของฮูซูเองเนี่ยนะครับได้ถูกจับกุมเมื่อ สิบสอง ปีก่อนนะครับผมแล้วก็ถูกขังเข้าไปในคุกนั่นเองครับโดยในระหว่างที่กำลังเล่าเรื่องอยู่เนี่ยตัวของฮูซูนะครับผมก็ได้เข้ามาโจมตีจินเบต่อเรื่อยๆนะครับซึ่งจินเบก็บอกว่าตัวของเขาเองอ่ะก็เห็นใจตัวของฮูซูกับสิ่งที่เขาต้องเจอมาเหมือนกันและเราสองคนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันไม่ใช่หรือไงแต่ตัวของฮูซูก็ตอบว่าใช่พวกเราไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันแต่การที่จินเบเนี่ยประกาศว่าเป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยเพราะเมื่อ สิบสอง ปีก่อนที่เขาถูกจับเข้าคุกเนี่ยมีผลปีศาจที่อยู่ภายใต้การครอบครองของรัฐบาลโลกผลหนึ่งได้ถูกขโมยไประหว่างการขนส่งและเมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยเขาก็ได้ตกใจมากๆนะครับผมในการปรากฏตัวของลูฟี่เพราะลูฟี่นั้นน่ะเป็นคนกินผลโกมุโกมุเข้าไปและผลโกมุโกมุนั่นน่ะคือผลที่ฮูซูได้หน้าที่ให้มาปกป้องในการขนส่งเอาไว้และมันถูกชิงไปได้ยังไงล่ะก็เลยเรียกว่าทำให้ฮูซูเองเนี่ยเหมือนจะมีความแค้นส่วนตัวแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็น hard feeling เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เลยและเรื่องราวก็ได้จบลงตรงนี้เลยครับเรียกได้ว่าเราก็ได้เห็น อดีตของผลโกมุโกมุกันแล้วล่ะเนาะซึ่งก็เขียนอย่างชัดเจนนะครับว่าใครเคยเป็นเจ้าของผลนี้มาก่อนนั่นก็คือรัฐบาลโลกนั่นเองผลปีศาจที่อยู่ภายใต้การครอบครองของรัฐบาลโลกก็คือรัฐบาลโลกเป็นเจ้าของนะครับไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ถูกไหมถ้ากินเนี่ยเราจะเรียกกันว่าผู้ใช้พลังจากผลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผู้ใช้พลังจากผลโกมุโกมุผู้ใช้พลังจากผลเมระเมระผู้ใช้พลังจากผลโกโรโกโรแต่ถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยเก็บไว้เฉยๆเราก็เรียกว่าเป็นเจ้าของเหมือนเราซื้อแอปเปิลมากูจะเก็บไว้ไม่กินมันก็เป็นเราของของเราถูกไหมถ้ากินเข้าไปอ่ะเราเป็นผู้กินแอปเปิลลูกนั้นเข้าไปก็อธิบายให้เข้าใจกันด้วยเผื่อหลายๆคนเนี่ยคงสับสนกันอยู่นะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับกับวันพีชฉบับเต็มในตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ข่าวดีก็คือสัปดาห์หน้าไม่งดนะครับผมสัปดาห์หน้าไปต่อนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ